ณเดชน์เล่าเส้นทางความรักกับญาญ่าเจอกันครั้งแรกไม่กล้าคุย เล่าความเนียนขอเบอร์ ยังยอมรับอีกด้วยว่าหึงญาญ่าพูดชมมาริโอลั่นยอมไม่ได้ณเดชน์คูกิมิยะเผยเส้นทางความรัก สิบเอ็ด ปีกับหวานใจสาวญาญ่าอุรัสยา เจอกันครั้งแรกยังไม่ชอบ ไม่รู้พูดไทยได้หรือเปล่า รู้ตัวอีกทีก็ตกหลุมรักไปแล้ว ถือเป็นเทปพิเศษของรายการแชร์โลมา อี พี ที่ หนึ่งร้อย ทางช่อง YouTube ของนิกกี้ณฉัตรเลยก็ว่าได้ หลังมีพระเอกหนุ่มตัวท็อปของเมืองไทยอย่างณเดชน์คูกิมิยะ มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ โดยในช่วงหนึ่งณเดชน์มีการเล่าเส้นทางความรักกับนางเอกสาวยาญ่าอุรัสยา ว่าแฟนคนนี้ตรงไทยสุดๆ แต่ตอนเจอกันครั้งแรกยังไม่ชอบ รู้ว่าเป็นฝรั่ง แต่ไม่กล้าคุย ไม่กล้ามีปฏิสัมพันธ์แบบการเป็นเพื่อนร่วมงานมากนัก ไม่รู้ว่าเขาพูดไทยได้หรือเปล่า เพราะตนไม่คล่องภาษาอังกฤษ เจอกันตอนแรกไม่ได้คิดอะไรกับญาญ่าเลย จนกระทั่งทำงานไปด้วยกัน เล่นละครไปด้วยกัน จนกระทั่งไปเล่นละครเรื่องเกมร้ายเกมรักด้วยกัน ก็รู้สึกว่าญาญ่าดูแลณเดชน์กลับเหมือนที่ณเดชน์ดูแลญาญ่า ต่อให้เขาไม่คิดก็ช่าง แต่ตนคิดไปแล้ว รู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญขึ้นมา รู้สึกว่าญาญ่าเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก มารยาทดี พูดเพราะอบอุ่นและแคร์คนรอบข้าง วางตัวดีมาก วันสุดท้ายที่ปิดกล้องณเดชน์เนี่ยกล่าวความรู้สึกว่าโคตรโหยหาผู้หญิงคนนี้เลย ต้องทำยังไงที่จะได้คุยกับเขาต่อ จะสานต่อความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า คิดว่าญาญ่าก็แอบมีใจให้เราบ้างหรือเปล่า แต่ก็ไม่คิดว่าญาญ่าจะชอบ เดี๋ยวเราไปฟังณเดชน์เผยว่าจีบญาญ่าด้วยการขอเบอร์อย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ทีนี้น้องจีบยังไงพี่อยากรู้น้องจีบยังไง
ก็ขอเบอร์เขา
ตอนขอเบอร์เนี่ยตื่นเต้นไหม
โหพี่
ใจสั่นไหม
แบบไม่ไหวจริงๆก็ก็แบบปิดกล้องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคือทุกคนเหมือนกับอยู่ด้วยกันหลายคนใช่ไหมทีนี้มันก็เป็นโอกาสที่ที่มันไม่รู้สึก
ทำไงตอนขอเบอร์ทำไง เออ
awkward มากเพราะว่า
อืม
มีหลายคนคนก็เออถ่ายรูปกันอันนี้ขอไอ้บางคนก็ให้เซ็นอันนี้บางคนก็ทำอย่างนี้ผมก็เลยแบบเออเนี่ยขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับแล้วก็ไม่ได้ขอเขาคนเดียว
อ่า อ่า
ก็ขอพี่แหนมบ้างขอคนนู้นคนนี้บ้างอันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ไฟขานะครับ
อ๋อให้มันดูมี มีมารยาทอ่าใช่ไหม
ใช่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  ใช่ผมอ๋อใช่ผมจำได้ว่าผมไม่กล้าที่จะ message ไปจนกระทั่งวันหนึ่งวันเกิดผมมี message เด้งเข้ามา
ว่า
ว่า Happy Birthday นะคะพี่พี่พี่ณเดชน์
ได้ได้
ผมแม่งกรี๊ดแบบผมแม่งวิ่งขึ้นไปหารุ่นพี่ผมอยู่ข้างบน
อ่า
feel เหมือนแฟนคลับดาราเหมือนกันนะ
อ่า
เออผมแบบเชียร์พี่เขา message มาหาผมเขา message มาหาผม แบบวันเกิดอะไรเงี้ยหลังจากนั้นผมถึงรู้สึกว่ามันปลดล็อกอะไรบางอย่างว่าแบบเออเราแบบไม่ได้แบบคิดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยผมก็หลังจากนั้นผมก็
อ่า โทรกลับไปไหม
ไม่โทรไม่กล้าโทร message อย่างเดียว message คุยแบบผ่าน message อย่างเดียวเลย
อ่า
ตอนนั้นป๋ามากเพราะยอมจ่ายค่าเพราะแต่ก่อน message แพงกว่าโทรนะนั้นมาก็เริ่มคุยกันพอเริ่มคุยกันผ่าน message ได้แล้ว
อืม
ทีนี้กลับมาเจอกันทำงานเรื่อยๆก็เริ่มได้รู้จักกันมากขึ้นคุยกันมากขึ้นแล้วก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าแบบเราจะแบบรักกันมาจนถึงถึงทุกวันนี้ได้
โหกี่ปีแล้วอะน้อง
สิบเอ็ดปี
เมื่อถูกถามว่ากล้าดูละครที่ญาญ่าเล่นไหม ณเดชน์ก็ตอบว่าดู เพราะมันคืองาน อันนี้เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางหึงเลย แต่บางทีที่มันนอกเหนือจากงานตนจะไม่ชอบ เช่น เวลาแฟนพูดถึงใครบางคนมากจนเกินไป แล้วเขามีรอยยิ้มกับความสุขตรงนั้น มากจนออกนอกหน้านอกตา ณเดชน์เนี่ยก็ยังได้ยกตัวอย่างมาริโอ้เมาเร่อที่ที่สาวยาญ่าพูดชมมาริโอ้เมาเร่อกับณเดชน์ด้วย เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
พี่โอ of course
ไอโอไอโอ
พี่โอนี่คือแบบแฟนผมแบบแฟนบอกที่รักไม่เคยมองหน้าผู้ชายคนไหนแล้วแบบหลงแล้วแบบรู้สึกว่าเขาหล่อขนาดนี้มาก่อนเลย
อ่า
เออแล้วเขาก็บอกว่าใช่ใช่เธอหล่อใช่แต่ว่าพี่โอคือแบบ beyond อ่ะเออเขาใช้คำว่า
อ่า
beyond คือแบบ
อ่า
เออผมก็แบบดีไอ้ผมก็แล้วเอ้ยดีที่รักดีดีเออเออดีนะเออพี่โอหล่อมากอะไรแต่จริงในใจคือแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยยอมไม่ได้เว้ย
อ่า อ่า
เอออะไรประมาณนั้นอ่ะ
แต่โอ้น่ารักมากนิสัยดีมากไอโอ้อะ
เฮ้ยพี่โอพี่โอน่ารักมัน
ยกให้เลยคนนึงอะ
มันเป็นแค่ห้วงคำนึงของของความรู้สึกมนุษย์เฉยๆพี่ซึ่งพอมันเกิดขึ้นปุ๊บมันก็หายไป
อ่า
คือถ้าเรารู้เราไม่ได้เก็บมาคิดต่อ
อ่ะงานนี้ณเดชน์เนี่ยก็ได้ออกมายอมรับพร้อมกับเผยเส้นทางความรัก สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ งานนี้ณเดชน์เนี่ยก็ยอมรับว่ามีการหึงหวงบ้าง แต่ถ้าเป็นงานหรือเป็นการละครเนี่ยณเดชน์ยอมรับว่าไม่หึงเลยเข้าใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆค่ะ แถมยังดูละครที่ญาญ่าเล่นอีกด้วย แต่ที่ณเดชน์หึงมากๆเลยก็คือ ถ้าสาวยาญ่าเนี่ยมีการพูดถึงใครบางคนมากจนเกินไปจนออกนอกหน้านอกตา งานนี้ณเดชน์เนี่ยยอมรับว่าหึงมากๆค่ะ แน่นอนว่าเป็นใครไปไม่ได้ที่ณเดชน์ยกตัวอย่างมานั่นก็คือมาริโอ้เมาเร่อนั่นเองค่ะ งานนี้หนุ่มมาริโอก็โดนไปด้วยนะคะ แน่นอนว่าเราบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็เข้าใจและรักทั้งคู่มากๆค่ะ